สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เย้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  วันนี้มาคอนเทนต์แปลกๆเนาะ แป๊บหนึ่ง นี่คือความไฮเทคของนุช แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะ เสียงนกหวีดร้องเต็มเลยอะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
เย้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 
สวัสดีทุกคนนะคะ เย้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 
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะ น่ารักมากเลย ไอเดียนี้เราได้แต่ใดมา เย้ มันมีสิ่งที่แบบ
น่ารักมากเลย ไอเดียนี้เราได้แต่ใดมา เย้ มันมีสิ่งที่แบบ
<laughs>
ไอเดีย
สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ สวัสดีทุกคนนะ
สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีวันวาเลนไทน์
สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาในวันนี้เนาะ วันนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้านุชเลย แต่ก็คิดถึงทุกคนนั่นแหละ วันนี้เนาะ ก็อยากให้ทุกคนมานั่งดูทีวีเป็นเพื่อนนุช <laughs> นี่แหละมันคือความสุขที่อยู่ข้างกายของเรา วันนี้เรามาในคอนเทนต์ ทำไมทุกคนเคยได้ยินไหมว่า ทำไม เอ่อ มีคนเขาบอกว่า มนุษย์เราก็คือธรรมชาตินั่นเอง นุชเคยได้ยินคำนี้มาก็รู้สึกว่า โอ้ ทุกคนพอมีความรู้สึกแล้วก็เข้าใจไหมว่า มนุษย์เราก็คือ ธรรมชาติ ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตของคนเรามันก็มี เวียนว่ายตายเกิดเนาะ เป็นวัฏจักรของเราอยู่แล้ว ซึ่งธรรมชาติก็เหมือนกันนะคะทุกคน ธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ที่เกิดบนโลกใบเนี้ย ทุกสิ่งที่เกิดบนโลกใบนี้ก็เหมือนกับมนุษย์ของเราอะ แล้วจิตวิญญาณของเราอะมันก็คือเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่มาปลูกเนาะ แล้วทีนี้นุชเลยรู้สึกว่าคำนี้มัน ทำให้เราเข้าใจในหลายสิ่งเมื่อเราเปรียบเทียบ เมื่อไหร่ที่เราเปรียบเทียบตัวเราว่า เอ่อ เรา คือธรรมชาติ เอ่อ จักรวาลสร้างเรา เอ่อ เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ด้วยจิตวิญญาณของเราที่มีมา เอ่อ หลายภพภูมิแล้วแหละ ทำให้เราได้เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ เอ่อ สวัสดีพี่เสมียน เย่เย่ Happy Valentine นะคะ พี่เสมียนเล่นเกมด้วย อืม <laughs> น่ารักมาก อืม สร้างสรรค์สิ่งดีๆ Happy Valentine วันนี้ก็อยากให้ทุกคนน่ะมีความสุข ให้สุขในทุกวัน แล้วก็วันเนี้ยก็เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ปะ นุชก็อยากให้ทุกคนน่ะ เอ่อ บอกรักกันในวันนี้เพื่อ เอ่อ สื่อ บางทีมันก็อาจจะเป็นวันพิเศษของเราเนาะ เออ ว่า เออ ในวันเนี้ย อาจจะเป็นวันแฮปปี้หวานๆของคู่รัก หรือว่า เอ่อ ปกติใครที่รู้สึกเขินอายกับการที่จะบอกรักกันในทุกๆวันน่ะ เราก็จะอาศัยวันแบบนี้แหละ เพื่อที่จะมาบอกรักซึ่งกันและกันเนาะ แล้วทำไมนุชเกิดรู้สึกว่า คำที่เขาบอกว่าวันเนี้ย เราก็เหมือนกับ ต้นไม้หรือธรรมชาติ ความต้องการของมนุษย์เราอะทุกคนน่ะ เหมือนกันทุกคนไม่ว่าวันนี้ทุกคนจะต้องการหรืออยากได้สิ่งใดในชีวิต มนุษย์ทุกคนมีความคิดที่เหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่มันก็อยู่ที่ว่าวันเนี้ยความโลภของของเราแต่ละคนน่ะ ความอยากได้ของเราแต่ละคนน่ะ ความอยากได้นุชหมายถึงว่าความอยากได้ที่มันเกินตัวของเราอะ ในสิ่งที่เราอยากจะได้ สิ่งที่เราอยากจะทำอะ บางทีมันเกินตัวเรามากเกินไป เกินกำลังของเรา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเครียด แล้วก็ทำให้เรา เอ่อ ไปเดินชีวิต เดินเกมชีวิต เอ่อ เจอกับ ความทุกข์ แล้วก็การดิ้นรน วิ่งหา เอ่อ เงินทองมากมายจนมองข้ามสิ่งที่ดีที่มันอยู่ในชีวิตของเรา จริงๆแล้วพี่เสมียนกินข้าวยังคะ ตอนนี้ก็ สิบสี่นาฬิกาแล้วเนาะ เอ่อ นุชได้ยินคำนี้เลยรู้สึกว่า เออ จริงๆแล้วอะ เราก็เหมือนกับต้นไม้แหละ ที่จะต้อง อยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็ เอ่อ เหมือนต้นไม้อะที่เขา เอ่อ เติบโตขึ้นมาด้วยการหว่านเมล็ดของเขา องค์ประกอบของต้นไม้ที่จะมีชีวิตอยู่อะ หรือสิ่งที่จะทำให้เขาเติบโตได้ องค์ประกอบของเขาก็คือ น้ำ อากาศ ออกซิเจน หรือว่า สิ่งต่างๆที่จักรวาลเขาจัดสรรมา ซึ่ง องค์ประกอบสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่แล้ว ก็เหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละ เราก็เติบโตมาเหมือนกัน แต่ สิ่งที่เรามีที่วิเศษกว่าธรรมชาติก็คือเรามี เอ่อ ความคิด เรามีสมอง มีสติปัญญาของเราที่มันสามารถเนรมิตหรือสร้างสิ่งดีๆให้กับเรา ได้มากกว่าธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติเขาก็มีวงจรของเขาอยู่แล้วเนาะ การเจริญเติบโตและก็ เอ่อ เมื่อ เมื่อ เอ่อ เมื่อเขาเริ่มที่จะผลิใบหรือว่าที่จะ เอ่อ รับจากโลกใบนี้ไป เขาก็จะมีเมล็ดพันธุ์ของเขาเพื่อหว่านแล้วก็เติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ เอ่อ ต่อไปแล้วก็สืบสานบนโลกใบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เอ่อ อย่างเราอย่างเงี้ย เราก็เหมือนกันมนุษย์เราเนาะ เอ่อ จะมีความรัก เอ่อ เราจะมีลูกมีบุตรอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนที่เราจะมีคือเราก็ต้องมีความรัก มีผู้ชาย มี มีผู้หญิง มีคู่ในครอบครัวของเรา อะไรประมาณนี้เนาะ เราจะมีลูก มีหลาน เอ่อ ออกมา เอ่อ มีบุตร เอ่อ บุตรของเราก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เราสร้างแล้วก็เติบโตขึ้นมา เอ่อ เป็นทายาท เอ่อ เมื่อเรารู้สึกว่าเราเริ่มแก่ เริ่มผลิใบ เราก็เหมือนกับธรรมชาตินี่แหละ เราก็รับไปจากโลกนี้ คนที่อยู่ก็คือลูกหลานของเราที่เขาจะต้องเติบโตแล้วก็มีชีวิต อยู่บนโลกใบนี้ต่อไป นุชก็เลยคิดว่า ทำไมคำนี้มันบ่งบอกว่า เออ เราก็คือธรรมชาติมันเหมือนกันมาก แต่เรามีสิ่งที่มหัศจรรย์คือสติปัญญาความคิด แล้วก็ การที่เรามีสิ่งวิเศษคือมีกายเราที่สามารถเนรมิตแล้วก็สัมผัส แล้วก็ทำในสิ่งที่มันเหนือจากธรรมชาติได้ ความต้องการของเราอะเราสามารถเนรมิตให้ชีวิตเราได้ เอ่อ เราจะใช้กายของเราหรือความคิดของเราไปด้านความสุข หรือจะใช้ตรงเนี้ยทำให้เราทุกข์ มันก็ย่อมเป็นได้เสมอ มันอยู่ที่เราว่าเราอยากจะใช้กายของเราแล้วก็ความคิดของเราไปทางด้านไหนนั่นเอง นุชก็เลยรู้สึกว่า อืม ธรรมชาติมันสอนให้เราได้เรียนรู้ทุกอย่าง พอเราได้มองไปแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่า เออ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ สิ่งแวดล้อมมัน มัน มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันเป็นความสุขได้จริงๆ นุชก็ไม่รู้ว่านุชจะสามารถถ่ายทอดความรู้สึกตรงนี้ไป ให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูย้อนหลังได้เข้าใจความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า แต่นุชก็เข้าใจว่า เฮ้ย ต้องมีสักคนแหละที่เขารู้สึกเหมือนกับเรา บางทีบางคน เอ่อ ใช้ชีวิตดิ้นรนเกี่ยวกับ โลกกาย กายของเราอะ มันเป็นโลกภายนอกใช่ป่ะ เรื่องรถ เรื่องบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ เขาอาจจะมีอะไรนะ มีพื้นฐานทางด้านครอบครัวของเขาอะ คือ ด้วยการที่ ต้นตระกูลของเขาอะ เอ่อ มีอยู่แล้ว พ่อแม่เขาสร้างมาให้อยู่แล้ว แล้วก็พ่อแม่เขามีให้มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอะ เอ่อ เราเลยมีใช้จิตที่ปรุงแต่งว่า เรารู้สึกว่าเห็นคนคนนั้นที่เขามีอะอยู่แล้วอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ย เธอก็ทำงานเหมือนกับฉัน ฉันก็ทำงานเหมือนกับเธอ แต่ทำไม เอ่อ ชีวิตฉันไม่มีอะไรเหมือนกับเธอ เอ่อ ทำไม เอ่อ เขามีชีวิตที่ดีๆ ทำไมฉันไม่มีเหมือนเขา เอ่อ เมื่อเรารู้สึกว่าเราไปเปรียบเทียบอย่างเงี้ย มันเลยเกิดความรู้สึกว่าทำให้เราอะ เอ่อ ทุกข์ใจ หรือว่าสิ่งนั้นน่ะมันผลักดันให้เราแบบ มีความรู้สึกว่าดิ้นรน มากเกินไปด้วยการที่เราไม่รู้จักคำว่า วันเนี้ยให้พอใจในสิ่งที่ที่เรามีรู้สึกภาคภูมิใจ ทุกขณะในสิ่งที่เราสร้างหรือว่าในสิ่งที่เรามีอยู่ณตอนนี้ เอ่อ รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เรามีณปัจจุบัน วันนี้นุชอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าเราจะไปเปรียบเปรียบเทียบ ชีวิตของเรา ที่มีอยู่ไปแข่งกับใครอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เรา เราทุกข์ใจมากๆ บางคนนะใช้ชีวิตอยู่บน อีโก้ของตัวเองมากเกินไป บางทีใช้ชีวิตไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อน เอ่อ เห็นเพื่อนเขามี เอ่อ อะไรนะ สิ่งของภายนอกที่หรูหรา เอ่อ มีบ้านหลังใหญ่ มีรถหลังใหญ่ รู้สึกว่าเขามีความสุข หรือว่าเขาเพอร์เฟกต์ในชีวิตของเขาอะ แต่ความจริงอะมันอาจจะ เป็นแค่เพียงภายนอก อืม นุชก็เลยอยากจะให้ทุกคนหันมามอง แล้วก็ส่งมอบความรักและสิ่งดีๆให้กับ ครอบครัวของเราให้เยอะๆ แล้วก็มากขึ้นมากขึ้น ตอนนี้นุชรู้สึกว่า เอ่อ สิ่งที่ตัวเองจับจุดในตัวเองได้ก็คือวันเนี้ย ปกติเราก็เป็นคนที่ไม่เทียบกับใครอยู่แล้วใช่ไหม นุชก็เป็นคนที่แบบว่า เออ รู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีทุกวันนี้ แล้วก็ สิ่งที่ทำทุกวันนี้ก็คืออยากปูพื้นฐานให้ตัวเองเวลาที่ตัวเอง ไม่มี เอ่อ แรงที่จะไปทำงาน หรือว่าหมดกำลังใจอะไรประมาณเนี้ย เอ่อ สร้างฐานะของตัวเองให้ ให้มันดีขึ้น เพื่ออนาคตเมื่อยามเรารู้สึกว่าเราแก่ไป แก่ตัวไปหมดแรงอย่างเงี้ย ให้รีบทำแล้วให้สปีดทำ เอ่อ เมื่อถึงเวลาถึงณตอนนั้นแล้วเราจะได้รู้สึกว่าเราได้พักผ่อนบ้าง แต่ถ้ามันจะดีกว่านี้ก็คือ ใครที่อายุยังน้อยอยู่ตอนเนี้ยให้เริ่มสร้างให้เริ่มทำได้เลย ทำณตอนนี้แล้วก็มองถึงอนาคตของเราว่าเราอยากที่จะปลดเกษียณตอนอายุเท่าไหร่แล้วอยากจะพักผ่อน เอ่อ มีชีวิตที่ดีมีลูกหลานเข้ามาอยู่รอบข้างเรา อืม นุชก็เลยคิดว่า อืม ถ้าถามจริงๆตอนเนี้ยว่ายังคงคิดเหมือนเดิมไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังวนแล้วก็ยังสับสนในตัวเองอยู่ตอนนี้ เอ่อ นุชเลยคิดว่า มันเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณ ห้าวันหรือไม่ก็วันจันทร์นี่แหละ มันคือคำตอบที่นุชจะต้องตัดสินใจในตัวเอง แล้วก็วางแผนเรื่องการเงินของตัวเองแล้วว่าวันเนี้ย จะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับ เอ่อ การทำงานประจำของตัวเอง หรือว่าจะยังคงทำงานประจำอยู่ นุชเลยมามองว่า ทุกวันนี้โลกของเรามันเปลี่ยนไปมาก เอ่อ ด้วยอุป ด้วย ความ เทคโนโลยีต่างๆมันเข้ามาแบบรวดเร็ว เราทุกคนต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็ไปให้ทันตามโลก โลกหมายถึงโลกข้างนอกกายของเรามันคืออะไร ตอนนี้เทคโนโลยีมันไปก้าวไกลมาก ซึ่งต่อไปอนาคตอะ มนุษย์ของเราก็จะเหมือน อันนี้คือความคิดของนุชนะ มันน่าจะถอยหลังกลับ นุชมีความรู้สึกว่าใครที่มีที่มีสวนของตัวเองอะ นั่นแหละมันคือขุมทรัพย์และสมบัติที่ดีมาก ซึ่งอนาคตต่อไปอะ ทุกคนสามารถประดิษฐ์ หุ่นยนต์ขึ้นมาได้ หรือว่า ใช้ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนการใช้แรงงานของมนุษย์ ทีนี้เราก็จะได้ถอยหลังกลับไปอยู่ที่ บ้านของเรา ไปอยู่ที่ ไร่นาสวนไปอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทุกทุกทุกวันนี้นุชมองว่า เอ่อไม่ว่าเราจะทำ เอ่ออะไรนะ ไม่ว่าตอนนี้เราจะทำอะไรกับเกี่ยวกับ ร้านอาหารต่างๆ เขาจะเน้นเรื่องธรรมชาติ ธรรมชาติเข้ามาช่วย หรือว่าเป็นวิวต่างๆที่เกี่ยวกับธรรมชาติ สิ่งที่เป็นธรรมชาติจะดึงดูดให้ผู้คนเข้าไปหาเยอะมาก ซึ่งถ้าย้อนกลับไปสมัยแต่ก่อน ทุกคนจะวิ่งเข้าหาความหรูหราทางด้าน วัตถุดิบ ความสวยหรู กับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ทุกวันนี้มันจะย้อนกลับไป คือว่ามนุษย์จะวิ่งหาธรรมชาติ เพื่อเข้ามาปรุงแต่ง เพื่อเข้ามาเสริม จิตวิญญาณของตัวเองให้รู้สึกว่า มีความสุขมากขึ้น ทุกคนมีความรู้สึกว่าต้องการธรรมชาติ ทุกคน อยากมีความสุขทางด้านจิตใจของเขามากขึ้น นุชก็เลยคิดว่า เออ สิ่งที่เขาบอกนุชอะคือว่าวันเนี้ย ถามว่าเราก็ไม่มีสวน นุชก็ไม่มีสวน ไม่มีที่นา ไม่มีอะไรเนาะ เราก็มีบ้าน มีธุรกิจของเราแบบเนี้ย นุชก็เลยคิดว่าถ้าอนาคตต่อไปข้างหน้า สิ่งที่เกิดในชีวิตของเราอะมันคืออะไร ต่อไปมันมาแน่นอน เอ่อ การที่ มีคนเก่งๆเยอะแยะมากมายตอนเนี้ย ซึ่งทุกคนน่ะที่เก่งแล้วก็เชี่ยวชาญ สิ่งที่ โลกอนาคตกำลังจะเกิดขึ้นกับเราคือความไฮเทค ความ ความ เอ่อ เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแทนเราอย่างเงี้ย เมื่อมนุษย์ถอยหลังกลับไป นุชคิดว่าถ้านุชได้ถอยหลังกลับไป ไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ นุชจะทำอะไร นุชก็รู้คำตอบในตัวเองแล้วว่าจะทำอะไร แล้วก็จะทำธุรกิจอะไร มันน่าจะเกี่ยวกับธรรมชาตินี่แหละ เอ่อ นุชเลยจะย้อนกลับไปในที่ที่ตัวเองคิดว่าก่อนที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกออนไลน์ ตัวเองอยากทำอะไร เราอาจจะละเลยจุดๆตรงนั้น ซึ่งเขาอาจจะบอกให้เราไปตรงนั้น ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสิ่งที่นุชคิดว่ามันใช่หรือว่าประสบความสำเร็จอะ ตรงนั้นน่ะมันก็จะทำให้ โอ้ เราสามารถบริหารธุรกิจของเราไปได้ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ เอ่อ อยู่กับความพึงพอใจของเรา แล้วก็มีชีวิตอิสระ เอ่อ อยากทำอะไรตอนไหนก็ได้ อยากมีชีวิตแบบไหนก็ ก็ได้ เอ่อ คอนเทนต์ของนุชอาจจะรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับซีเรียสเนาะ แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่เรานุชอยากจะบอกว่า จริงๆแล้วมนุษย์เราก็เหมือนกันทุกคนอะชีวิตเนี้ย ไม่ว่าจะอะไรหรือว่าแนวทางความคิด บางคนนะอาจคิดเปรียบเทียบจนกับครอบครัวของคนอื่น จนทำให้ตัวเองต้องมาทุกข์แล้วก็ดิ้นรน ฉันต้องมีเหมือนเขา ฉันอยากได้เหมือนเขา ฉันต้องเป็นเหมือนเขา รู้สึกเอา เอาความอิจฉาริษยาหรือ เอ่อ ฉันต้องอยากได้ ฉันต้องเป็นเหมือนเขา เอาอีโก้เข้ามาผูกมัดตัวเองให้จนตัวเองรู้สึกว่า เอ่อ มัน มันบีบตัวเองให้มีความ เอ่อ ทุกข์ใจอย่างเงี้ย ให้เราดิ้นรน ให้เราขวนขวายหาในสิ่งที่ ที่วันนี้มัน มันเป็นปัจจัยสี่ที่เราขาดไม่ได้ขนาดนั้นเหรอ มันเป็นสิ่งที่เราได้มาแล้วเราจะมีความสุขจริงเหรอ อืม วันนี้นุชก็ได้คำตอบกับตัวเองเยอะมากๆ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์เนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข แล้วก็อย่าลืมมอบความรักให้กับคนรอบข้างของเรา ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็อย่าลืมขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ เอ่อ จากที่ไหนก็แล้วแต่ วันนี้นุชก็ขอขอบคุณมิตรภาพทางโลกออนไลน์ที่นุชได้เจอทุกคน ได้เจอทุกคนในไลฟ์นี้ ไม่ว่าใครจะเข้ามาใน ในไลฟ์ของนุชดูย้อนหลัง หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ มิตรภาพบนโลกออนไลน์ ซึ่งตอนนี้เมื่อนุชรู้สึกได้ตื่นรู้แล้วอะ ทุกคนที่เข้ามาหานุชอะ เขาจะ เอ่อ จะเป็นเหมือนเรามากๆเวลาเราแชทกลับไปหาเขาอะเขาจะพูดกับเราถึงแม้ว่าเขาจะพูดในภาษาที่ไม่เหมือนเรา เอ่ออยู่กันคนละขอบโลกอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้เราก็สามารถคุยกันได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้อง เราไม่ต้องเอ่อพูดภาษาเดียวกันกับเขาว่าทุกวันนี้ก็คือว่ามันโทรศัพท์หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆมันสามารถแปลได้ อืมนั่นแหละมันก็เลย เอ่อเขาก็คือเหมือนดวงจิตดวงเดียวกันกับเราคือว่าเขาอยากได้เพื่อนแล้วก็มิตรภาพที่ดีอยากได้คนที่ซื่อสัตย์และมีความ จริงใจด้วยกันอย่างเงี้ย นี่แหละมันแบบว่านุ่นเลยรู้สึกว่าอืมขอบคุณจักรวาลนะที่เราได้เจอมิตรภาพดีๆ กับผู้คนมากมายที่เราไม่ได้รู้จัก วันนี้เมื่อเราได้คุยกันเราก็เออบนโลกใบนี้มันยังมีคนที่เขาคิดเหมือนกับเราเยอะมาก ยังไงก็แล้วแต่เนาะอยากให้ทุกคน มีความสุข กับโลกออนไลน์แล้วก็รักในสิ่งที่เราอยากจะทำในทุกๆวันมีความสุข กับทุกๆวันในชีวิตของตัวเองเนาะ อืมวันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนแฮปปี้มากๆบ๊ายบายบ๊ายบาย